ต้มยำเห็ดโคน สูตรโบราณโบราณแบบบ้านนอกครับ อาหารแบบอีสานบ้านเฮา สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ้านไร่ใจพอเพียง ขอแนะนำสูตรต้มยำเห็ดโคน เก็บมาสดๆหลังบ้านครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ วันนี้เก็บเห็ดโคนสดๆหลังบ้านได้พอสมควรครับ ก็เลยจะต้มยำเห็ดโคน ไปดูกันนะครับ วิธีทำและส่วนประกอบดังนี้ 1. เตรียมเห็ดโคน 2. หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสด 3. ใส่น้ำในหม้อตั้งไฟพอร้อน แล้วใส่ตามข้อ 2 ครับ 4. พอน้ำเดือดใส่เห็ดโคน ใบแมงลัก 5. เติมเครื่องปรุงรส น้ำปลา มะนาว พริกผง สูตรแบบอีสานบ้านเฮาครับ ผมขอจบการนำเสนออาหารในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ